สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่วงหัวค่ำนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามนัดครับ เป็นนัดสุดท้ายคือเยอรมันครับ ไม่รู้จะส่งจะมีดาวโจนส์หรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นตอนสองทุ่มครึ่งครับ <laughs> เห็นตารางหุ้นตารางปฏิทินหุ้นเป็นวันหยุดของ อังกฤษนะครับไอ้ของสหรัฐอเมริกานะครับ เยอรมันเมื่อวันศุกร์เป็นหุ้นเดียวที่หลุดนะครับ เมื่อวันศุกร์สี่หุ้นมาหมดเด่นมาหมด มีเยอรมันอย่างเดียวทะโลโถทิม มีศูนย์หนึ่งเก้ามาศูนย์ศูนย์เก้า เยอรมันรอบแรกครับวันที่ห้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ใครชอบเล่นเยอรมันก็เบาๆไปก่อนนะครับ เยอรมันเด่นศูนย์ครับ ฝากไว้ครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามไว้นะครับ และที่สำคัญครับช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับถ้ามีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ อย่าลักไก่โดยการกดข้ามโฆษณาครับและคลิปผมไม่ได้ยาวมากมายนะ อย่ากดข้ามกันเลยฟังทั้งคลิปเพื่อ เนาะฟังเลยเผื่อบางตัวเลขพูดแต่ไม่ได้พิมพ์นะครับเดี๋ยวท่านจะพลาดนะ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ครับผม ร้อยมัดห้าครับร้อยมัดห้า เนาะแล้วก็มาลุ้นกันตอน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับสำหรับหุ้นเยอรมันเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นขึ้นมาช่วยลุ้นครับ <laughs> เดี๋ยวตื่นช่วยมาช่วยลุ้นก็ผมสังเกตดูวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะตื่นมาตีตื่นผมนอนไม่เกินสี่ทุ่มไม่เกินสี่ทุ่มตื่นมาอีกทีเที่ยงคืน แล้วก็ตื่นมาอีกทีตีสามห้านาทีหรือตีสามครึ่งตื่นมาลุ้นผล แต่เสาร์อาทิตย์ลองดูแลเสาร์อาทิตย์วันไอ้วันคืนวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตื่นตื่นยาวตื่นเช้านะครับตื่นหลับยาวสงสัยมันเป็นเป็นกิจวัตรประจำวันมั้ง เนาะโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับ